วันแม่ไปไหนมาขอนึกก่อน
วันแม่ไปไหนมา
เหมือนจะถ่ายหนังนะ
เออ
ใช่ป่ะวันแม่ทำอะไร
วันแม่ก็ต้องอยู่กับแม่ไง เขาก็ต้องแบบมี moment กับครอบครัวอะไรอย่างงี้ไง ไม่เชื่อ ทำไมไม่เชื่อ ขอเหตุผล ไม่เห็น ก็เหมือนกันไงไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่รัก
อ่า มา แถมอีก
เข้าใจไหม
แถมอีกคำถามหนึ่ง
เราจะกลับได้ยังครับ
บ้านผมไกลด้วย อ่ะ
อ่ะ
ฮะ
อะไร
มือ photobook มือใคร อันนี้ลองดูมือสิ ไม่ใช่เป็นมือ stand-in
ดับฝันเหรอ
ไม่ไม่อยากโกหกไงไม่อยากโกหก เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าโกหกกันแต่ถ้ามือแต่ถ้ามือพีพีอ่ะอันนี้
ไม่เชื่ออีกแล้วเหรอ
ถ้ามือพีพีอ่ะอันนี้แล้วก็นี่อย่างนี้นี่เออ แต่วันนั้นพีพีเขาไม่ว่างหรอกโหถ่าย photobook มางั้นเขาไม่มาหรอก ถ่ายรูปอันนี้ที่ที่เขาบอกจะกลับบ้านแล้วนี่นะพูดจริงเหรอเนี่ย
อ่าเราโดนละเราโดนละ
โอเคโอเค
โดนรวบละโดนรวบละ
มา เฮ้ย
ถ่ายถ่ายอีกรอบหนึ่งแล้วกันอ่าถ่ายอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นกล้อง
โอเค
ของทาง พี พี กิจบิวกิ้นเอ็นนะครับผม
เอาตรงกลางก่อน
อ่าตรงกลางนะตรงนี้นะถ่ายรูปร่วมกันหนึ่งรูปครับผม โอ้ยข้างบนเป็นไงอ่ะ ข้างบนข้างบนเหรอบ๊ายบายเลยบ๊ายบายทีบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ถ่ายรูปถ่ายรูป ขอขอเป็นวิดีโอนะวิดีโอนะหนึ่งสองสามทุกคนเฮ้นะโอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ระวังตกนะ
ฮะ
ระวังตกบ๊ายบาย
นึกว่าจะตดตกใจเลย
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับ
เจอกันที่ บี เค บี พี Fan Meeting Asia Tour นะครับ ช่วงใกล้แล้วอีกแค่
สี่หกแปดสิบ
สี่ หก แปด สิบ นะครับ
กันยายนนะครับ
กันยายนแล้วก็ ฝากเพลงใหม่พีพีด้วย ใกล้หรือยัง
แล้วก็
ใกล้หรือยัง
ฮะ ใกล้แล้วใกล้มากๆแล้วเดือน
ใกล้มากๆ ได้ข่าวว่าพิเศษมากๆด้วย
พระเอก เอ็ม วี หล่อมาก
เฮ้ยฉันเปล่านะฉันไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เล่น พูดงี้ได้ไง หล่อจริง อะไรนะ อะไรนะ ใครหล่อกว่า คนละแบบคนละแบบ คนละแบบแต่ว่าเป็นเป็นแบบ ไม่ไกลไม่ไกล เป็นคนไม่ไกล
อ่า
ฮะ รู้ได้ไง ฮะใครเลือกเขาเลือกเองสิ
อะไรนะครับ พีพีว่าหล่อแบบบิวกิ้นไหม หล่อกว่า
เออ
แต่เขาอาจจะน่ารักกว่ามั้ง
แหมกลับบ้านสวัสดีกันหมดเลย
อ่า
อะไร แหมถูกใจถูกใจข้างหน้าแล้วถูกใจแล้วแหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับ บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย
อย่าลืมเพลงใหม่พีพีนะ Tempo นะ Tempo นะ